คลิปนี้นะคะจะมาให้คนที่ปวดเข่าอยู่เนี่ยมาเช็คกันค่ะว่าอาการที่เป็นอยู่เป็นอาการของลูกสะบ้าเข่าอักเสบหรือเปล่า 1 เลยนะคะ เจ็บบริเวณหน้าเข่าซึ่งอาจเกิดขึ้นเมื่องอเข่าลุกนั่งหรือขึ้นลงบันไดค่ะ 2 เจ็บปวดบวมเมื่อเดินหรือวิ่งนานๆ แล้วก็ 3 นะคะ ข้อเข่ามีเสียงร่วมกับอาการปวดค่ะ ใครมีอาการแบบนี้นะคะ สามารถทานแคลลิฟต์พลัสนะคะของเราได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้เป็นหนักไปมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยเข่าเนี่ยก็จะเสื่อม ตอนนี้เนี่ยยังแค่อักเสบนะคะ เพราะฉะนั้นทานไปได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่มีโรคประจำตัวนะคะ ให้ทานเป็นแบบกล่องค่ะ ทานวันละ 1 แคปซูลนะคะ หรือถ้าเกิดปวดมากสามารถทานได้เลยค่ะวันละ 2 แคปซูล โดยจะกินหลังอาหารเช้านะคะ 2 แคปซูลรวดเดียวเลยก็ได้ หรือว่าจะแบ่งทานเป็นหลังอาหารเช้า 1 แคปซูลแล้วก็หลังอาหารเย็นอีก 1 แคปซูลค่ะ แล้วถ้าใครนะคะมีโรคประจำตัวก็ให้ทานเป็นแบบกระปุกแทนนะคะ แบบกระปุกเนี่ยถ้าปวดมากเนี่ยก็ทานเป็นหลังอาหารเช้า 2 แคปซูลค่ะ แล้วก็หลังอาหารเย็นอีก 2 แคปซูล